สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หนุ่มผวาพักโรงแรมนอนถึงตีหนึ่งได้ยินเสียงเดิน ซ้ำระเบียงยังมีศาลพระภูมิ กลายเป็นเรื่องหลอนขึ้นมาทันทีเมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องราวสุดหลอนกับประสบการณ์พักโรงแรมที่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่งซึ่งทำให้เขาจำได้ไม่มีวันลืมโดยได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าในวันที่ สิบเอ็ด เหนื่อยมาทั้งวันด้วยความเหนื่อยเปิดโรงแรมนอนเพื่อทำธุระต่อในวันพรุ่งนี้ตอนเข้าห้องก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากมายคิดว่าคืนละ หนึ่งพันสองร้อย ก็คงจะโอเคได้ห้อง ห้าหนึ่งศูนย์ คือชั้น ห้า นั่นเองนอนหลับไปเวลาโดยประมาณ สามทุ่มกว่าหรือ สี่ทุ่มมารู้สึกตัวอีกที หนึ่งนาฬิกาสิบสามนาทีเหมือนมีอะไรบางอย่างเดินไปมาอยู่ปลายตีนตลอดมันเป็นความรู้สึกที่แปลกห้องก็เหมือนมีเสียงน้ำไหลแล้วก็หยุดหายไปตัดสินใจเปิดไฟทุกดวงในห้องสำรวจดูอย่างละเอียดสิ่งที่เห็นตามภาพหนึ่งศาลพระภูมิอยู่หน้าระเบียงมันแปลกตรงที่ผมนอนชั้นห้าหน้าระเบียงไม่กว้างอะไรขนาดนั้นทำไมมีศาลพระภูมิ สอง มีรอยเท้าตรงใกล้ตัวผมที่ฝาผนังก่อนนอนคือไม่มี สาม ตรงหัวนอนมีเหรียญบาทและเขียนคำว่าตายตรงนี้เพิ่งสังเกตสรุปลงไปขอย้ายห้องจากชั้นห้าลงมาชั้นสองก็ยังนอนระแวงนอนไม่หลับอยู่ดีจนสว่างคาตาสิ่งที่อยากรู้คือเหรียญบาทเอามาตั้งหัวนอนไว้ทำไมถามผู้รู้หน่อย ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline
ขอบคุณครับ